เราอยู่เนี่ยมันก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นแก่นสารสาระมั่นคง มันเป็นแต่เหตุปัจจัยมาประกอบกันขึ้นเพราะฉะนั้นมีที่ไหนตัวเราที่พอคำมาว่าก็ต้องบอกถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะขอขมาฉันเดี๋ยวนี้นะไม่อย่างนั้นจะต้องเอากันให้พังไปฟ้องศาลจำคุก มันไม่มีมันไม่มีมันไม่มีไอ้สาระแก่นสารที่จะเป็นเป็นตัวสัตว์บุคคลนั้นเราไปสมมุติมันเราไปยึดมันแล้วเราก็ไปผูกพันกับมันจนกระทั่ง บางทีก็เลยฆ่ากันตายไปเลย แต่ถ้าเเราเห็นตามความเป็นจริงเหมือนอย่างกับที่พระ พญามิลินกับพระนาคเสนปุจฉาวิสัชนากัน พญามิลินก็ถามพระนาคเสนไหนก็ถ้าว่าไม่มีตัวไม่มีตนแล้วทำไมถึงยัง เรียกเนี่ยพระนาคเสนเนี่ยพญามิลิน พระนาคเสนก็บอกอ้าวไหนท่านลองจิ้มมาที่ตรงไหนที่เป็นนาคเสนพอพญามิลินจิ้มมาที่แขนท่านก็บอกนี่แขนต่างหากล่ะจิ้มไปที่หน้าท่านก็บอกนี่หน้าต่างหากล่ะนี่ตาต่างหากล่ะ ตกลงมันไม่มีตรงไหนที่เป็นพระนาคเสนเหมือนอย่างกับรถยนต์ตรงนี้เป็นบังโคลนตรงนี้เป็นพวงมาลัยตรงนี้เป็นเอ่อกระโปรงรถ แต่พอรวมเรียกกันทั้งคันก็เรียกว่ารถยนต์แต่ไปจิ้มตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็หาตรงที่เป็นรถยนต์ไม่ได้เหมือนเราจิ้มไปตรงไหนตรงไหนตรงไหนก็หาพระนาคเสนไม่ได้มีแต่ชิ้นส่วนองคาพยพทั้งหมดแต่พอรวมกันแล้วก็เรียกว่าพระนาคเสนเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็น อนัตตามันคือตรงนี้ ที่เรียกเรียกกันว่าเป็นไอ้โน่นไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยจริงๆพอแยกชิ้นส่วนแล้วไม่มีมันมีแต่ จุดกับช่องอากาศเท่านั้นนะคะ ถ้าเผื่อเราจะคิดไปอย่างนั้น แต่ไอ้ที่เราไปบอกว่าศักดิ์ศรีของเราหรืออะไรอันนั้นมันเป็นกิเลสที่ไปปรุงไปแต่งไว้ว่าฉันเป็นบุคคลสำคัญเท่านั้นเท่านี้ หรือมันมีเรื่องเล่านะคะว่ามันมี กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งซึ่งมาเล่นละครกันแล้วเขาก็เอาไอ้ตัวพ่อครัวเนี่ยอุปโลกให้เล่นบทพระราชา ทีนี้พอเล่นกันจบเรื่องแล้วปิดละครปิดฉากแล้วไอ้พระราชามันก็ควรจะรู้หน้าที่ว่าถึงเวลามันจะต้องไปทำครัวไปหุงข้าวหุงปลาแล้วมันก็ยังเพ้อกับบทพระราชาอยู่พอ พวกคนอื่นเข้ามาบอกนี่จะไปหุงข้าวได้ละก็เดี๋ยวถึงเวลาไม่มีข้าวกินมันก็ยังไม่ออกจากบทละครมันก็จะแจงชี้หน้าว่าไอ้คนที่มาว่ามันบอกว่า มี นี่ตูเป็นใครพระราชาเชียวนะ เจ้าจะต้อง ลงขอเอ่อโทษไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีความผิดเราจะเอาเจ้าไปประหารชีวิตนะคะเวลาที่เรายึดอยู่กับไอ้ของที่ไม่มีตัวไม่มีตนแล้วเราไปคิดเป็นจริงเป็นจังเนี่ยเราก็พอๆกับไอ้ไอ้พ่อครัวที่มันคิดว่ามันเป็นพระราชาทำนองนั้นแหละนะคะมันบ้าไปได้อย่างนั้นแหละ เนี่ยถ้าเกิดเราเราเราดูแล้วเราย้อนมาเปรียบเทียบแล้วเรามามองตัวเราต่อไปต่อไปเราก็จะเห็นอย่างนี้เร็วขึ้นและเราก็จะเหมือนเมื่อเช้าที่เราพูดกันถึงท่านเศรษฐีที่ท่านมีสัมมาทิฏฐิ ทั้งทั้งที่สิ่งที่ท่านพูดมันเป็นความสัตย์ความจริงทุกประการแต่พอไอ้ เด็กอันธพาลตัวนั้นมันมาว่าว่าท่านบังอาจมาว่ามันทำไมที่มันไม่ล้างเท้าเนี่ยเท้าของมัน ซึ่งถ้าเกิดเป็นเราเราก็บอกว่าเออก็เท้าของแกก็จริงแต่แกทำผิดจริงๆหรือเปล่าว่าคนดีๆเขาเขาก็ต้องล้างเท้าให้เรียบร้อยก่อน มันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะใจของไอ้เจ้าเด็กคนนั้นเนี่ยมันก็เหมือนมันเป็นลูกหมาตัวหนึ่งแต่บังเอิญบังเอิญมันเกิดความผิดพลาดมันมาเกิดเป็นลูกคนเสียมันก็เลยใส่เสื้อคนเอาไว้แต่จริงๆอ่ะใจมันพัฒนาเท่าลูกหมาเราไปบอกลูกหมาว่าเจ้าไปล้างเท้าซะก่อนแล้วค่อยย่ำขึ้นมาบนบ้านฉัน ลูกหมามันก็กระดักกระดิกหางแวกแวกแวกครับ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 แต่แล้วมันก็ย่ำขึ้นไปทั้งๆที่มันไม่ได้ล้างเท้าไอ้นี่ก็เหมือนกัน นี่ถ้าเผื่อเราเนี่ย เราเนี่ยเข้าใจถึง อนิจจังถึงอนัตตาจริงๆอย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้เราก็จะยอมขอโทษอย่างที่ท่านเศรษฐีบอกเออขอโทษที่เราปากพล่อยไปเองเพราะเราพบแล้วว่าเราไปยึดผิดเราไปเราไปมองของที่ไม่มีอยู่ว่ามีมันมีอยู่มันก็เลยทุกข์เดือดร้อนกันอย่างนี้ นี่ทุกขังทุกขังในไตรลักษณ์เนี่ยค่ะมันคือสภาพที่ทนอยู่ได้ยากสภาพที่มันจะอยู่คงทนถาวรเป็นอะไรอันเดียวอันหนึ่งไม่ได้ เพราะฉะนั้นลักษณะทุกขังของไตรลักษณ์ก็คือเราเอาน้ำแข็งมาก้อนหนึ่ง แล้วเราก็เข้าใจว่าน้ำแข็งเนี่ยมันจะต้องอยู่เป็นน้ำแข็งอนันตกาลแล้วเอาออกมาจากตู้เย็นช่องแข็งแล้วเราเอามาตั้งไว้ที่ห้องนี้ กลัวเดี๋ยวใครจะมาขโมยน้ำแข็งไปเอาครอบแก้วครอบโลหะครอบเอาไว้ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม แต่พอมาเปิดเข้าอีกทีอ้าวน้ำแข็งหายไปหมดแล้วกลายเป็นน้ำเหลวจ๊อกแจ๊กถ้าเปิดบังเอิญห้องนี้มีลมพัดดีมากเปิดฝาออกมาเดี๋ยวเดียวไอ้น้ำนั่นก็ระเหยหายไปหมดเลยตกลง เอ๊ะน้ำแข็งเราถูกเล่นกลยังไงไอ้สภาพที่น้ำแข็งมันกลายเป็นน้ำกลายเป็นไอเนี่ยมันคือทุกขังคือสภาพที่มันจะอยู่เป็นของอะไรสิ่งเดียวคงทนอยู่ตลอดกาลไม่ได้นะคะ ร่างกายเราก็ทุกขังเกิดมาแล้วเดี๋ยวก็โตเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็เจ็บบิดเบี้ยวไปมันไม่อยู่คงที่เป็นตัวตนตั้งแต่แรกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาอันเนี้ยจริงๆมันก็คือลักษณะเดียวกันแต่เราจะมองในแง่ไหน ถ้ามองในแง่ กิริยาของมันก็คือ คงที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาถ้ามองในสภาพของความเป็นแท่งวัตถุก็บอกมันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสาระแก่นสารหรอกมันเป็นแต่สิ่งปัจจัยมาประกอบประกอบประกอบกันขึ้น เออตรงนั้นก็แขนตรงนี้ก็ขาตรงนั้นก็หัวมันไม่มีตัวมันไม่มีตัว แล้วไอ้สภาพเหล่านี้ที่มันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลามันก็คือลักษณะทุกขังคือมันไม่คงทน นี่ถ้าเปิดเราเราปฏิบัติธรรมแล้วเรารู้ว่าอ๋อน้ำเนี่ย มันไม่ได้เป็นน้ำแข็งหรือมันเป็นของเหลวหรือมันเป็นน้ำหรอกจริงๆน้ำเนี่ยมันคือไฮโดรเจนสองอะตอมกับออกซิเจนหนึ่งอะตอมมาเกาะกันอยู่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเอากล้องไปส่องแล้วมันเจอไฮโดรเจนสองอะตอมออกซิเจนหนึ่งอะตอมน้ำน้ำมันมีอยู่มันจะอยู่เป็นไอมันจะอยู่เป็นน้ำเหลวมันจะอยู่เป็นน้ำแข็งมันก็อีสิ่งเดียวกันนั่นแหละถ้าเราเข้าใจตามความเป็นจริงอย่างนี้เราก็จะไม่ทุกข์เราก็จะไม่เดือดร้อนเราก็จะไม่มาบ้าจองเวรจองภัยทุบตีกันอยู่อย่างนี้เราก็จะใช้สิ่งของนั้นตามวาระโอกาสที่เราจะใช้มันให้มันเกิดประโยชน์กับเรา ใจของเราก็เป็นใจที่เป็นไทย อะไรอะไรก็มากดถ่วงให้มันทุกข์เดือดร้อนกังวลมีนิวรณ์มีกิเลสทั้งหลายมาย่ำยีไม่ได้ ท่านจึงได้ว่าว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราเห็นโลกนี้ตามความเป็นจริง ใจอันนี้ก็จะเป็นใจที่เป็นอิสระแล้วก็มีความผาสุกร่มเย็นอยู่ได้ตลอดกาล เพราะฉะนั้นการที่เรามองมองอะไรเนี่ยมองให้ทะลุลงไปถึงแก่นของมัน แล้วก็เห็นตามสภาพที่เป็นจริงของมันอย่าไปเกาะอยู่กับสภาพปรุงแต่ง พอเห็นน้ำแข็งก็อ้างว่าไอ้นี่มันเป็นน้ำแข็งพอมันเปลี่ยนสภาพไปแล้วก็ไปคร่ำครวญว่าไม่ได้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 เหมือนนิทานเรื่องเจ้าหญิงหยาดน้ำค้างนะคะ เจ้าหญิงหยาดน้ำค้างเนี่ยเป็นธิดาองค์เดียวที่พอประสูติมา พระมเหสีก็สิ้นพระชนม์พระเจ้าแผ่นดินก็โอ้ยรักเจ้าหญิงน้ำ หยาดน้ำค้างนี่เป็น แก้วตาดวงใจเจ้าหญิงจะเอาอะไรเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินไม่เคยคิดเลยว่ามันเป็นของเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้จะต้องสรรหามาให้เจ้าหญิงหยาดน้ำค้างทางนั้นวันหนึ่งเจ้าหญิงก็เกิดเห็นหยาดน้ำค้างที่มันเกาะอยู่บนต้นไม้ใบหญ้าที่ในสวนและถูกแสงพระอาทิตย์ส่องมามันเป็นประกายสวยมากก็ทูลพระเจ้าแผ่นดินว่าอยากได้มงกุฎที่ทำด้วยหยาดน้ำค้าง พระเจ้าแผ่นดินก็สั่ง เสนาบดีเลยว่า ไปออกคำสั่งให้ช่างทองทั้งแคว้นของเราทำมงกุฎหยาดน้ำค้างมาถวายภายในสามวันถ้าสามวันยังไม่ได้มงกุฎหยาดน้ำค้างช่างทองทั่วราชอาณาจักรจะต้องถูกฆ่าตายหมด ตกลงช่างทองทั้งหลายก็ไม่เป็นอันทำมงกุฎหรอกอพยพครอบครัวกันเป็นการใหญ่เพราะรู้ว่ายังไงยังไงยังไงมันก็มีมงกุฎหยาดน้ำค้างขึ้นมาไม่ได้ ความก็รู้ไปถึงช่างทองอาวุโสซึ่งเป็นคนที่มีสติปัญญา ช่างทองอาวุโสก็ถามว่ามันเกิดกลียุคอะไรกันขึ้น พวกช่างทองหนุ่มๆก็อธิบายให้ฟังว่าเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินจะประหารหมดถ้าไม่มีมงกุฎหยาดน้ำค้างภายในสามวัน ช่างทองอาวุโสไตร่ตรองแล้วก็บอกว่า หยุดไม่ต้องขนย้ายไม่ต้องอพยพอยู่กันตามปกติเนี่ยแต่ให้ช่างทองทุกคนมาร่วมมือกันทำโครงมงกุฎทองคำที่พอดีกับพระเศียรของเจ้าหญิงให้สวยที่สุดเท่าที่มีสติปัญญาความสามารถและเรื่องการจะเอาหยาดน้ำค้างฝังเข้าไปในมงกุฎนี้เป็นหน้าที่ของเราเองนะคะ ตกลงช่างทองทั้งหลายก็เริ่มกลับสู่ภาวะปกติก็มาร่วมมือร่วมใจกันทำมงกุฎ โครงมงกุฎทองคำอย่างสวยขึ้นมา แล้วก็เอาไปมอบให้ช่างทองอาวุโสพอครบกำหนดสามวันช่างทองอาวุโสก็เอาโครงมงกุฎอันนี้กับ เอ่อเครื่องมือที่สำหรับจะฝังพลอยลงไปในมงกุฎเข้าไปในวังพอไปถึงก็ไปขอพบเจ้าหญิง พอเจ้าหญิงเสด็จลงมาก็เอาโครงมงกุฎให้เจ้าหญิงลองสวมแล้วก็ถามว่าเป็นที่พอพระทัยไหมเจ้าหญิงก็พอพระทัยมาก ช่างทองก็บอกว่า แต่ช่างทองเนี่ย แก่แล้วขอเจ้าหญิงเสด็จลงไปในสวนด้วยกันแล้วก็ไปเลือกหยาดน้ำค้างอันไหนที่สวยที่สุดและเขาก็จะได้เอาใส่เข้าไปในมงกุฎเลย เจ้าหญิงก็ดีพระทัยก็เสด็จลงไปพอ เห็นก็ชี้เอาเม็ดนี้ช่างทองก็บอก เจ้าหญิงช่วยเมตตาหยิบให้หน่อยเพราะมือเขาเนี่ยหยิบแล้วมันอาจจะทำหล่นลงไปก็ได้เจ้าหญิงก็หยิบ พอนิ้วท่านถูกกับหยาดน้ำค้างมันก็กลายเป็นน้ำไหลไปช่างทองบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรหยิบใหม่ พอเจ้าหญิงหยิบไปสักสองสามอันท่านก็เริ่มละว่าเอ๊ะ ไอ้ที่เรานึกว่ามันเป็นเพชรมันเป็น แก้วมณีเนี่ย มันไม่ใช่เนาะเพราะพอแตะเข้ามันก็ไหลนองเป็นน้ำหมดช่างทองก็อธิบาย เขาถึงเรียกมันว่าหยาดน้ำค้างเพราะมันเป็นน้ำที่มันค้างอยู่บนใบไม้ เจ้าหญิงก็เข้าใจ เห็นไหมใจของคนเราทุกคนเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงหยาดน้ำค้างแหละเราไม่เคยรู้เราก็ไปยึดเอาตามที่เราคิดหรือเราเข้าใจเอาเองแล้วถ้าเผื่อไม่มีใครมาสอนหรือไม่มีใครมาบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเชื่อเรายึดนั้นมันจะเชื่อถือได้แค่ไหน เราก็หลงผิดไปอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆถ้าเกิดเรามีอำนาจ เราก็ใช้อำนาจอันนั้น ก่อเวรก่อภัยให้ตัวเองหนักข้อขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเราคิดเอาว่าก็ตูจะเอามงกุฎหยาดน้ำค้างและไอ้ช่างทองพวกเนี้ยงี่เง่าเพราะฉะนั้นก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นคนก็จะต้องตายหมดโลกเพราะมันไม่มีใครที่ไหนจะทำมงกุฎหยาดน้ำค้างขึ้นมาได้ แต่ช่างทองอาวุโส ท่านเข้าใจวิธีว่าทำอย่างไรจะทำให้เจ้าหญิงเนี่ยรู้ตามความเป็นจริง ท่านจึงได้ ใช้ตรงนี้ เอาเข้าไปให้เจ้าหญิงเห็นและเจ้าหญิงก็เป็นคนที่มีเหตุมีผลท่านก็รับรู้และจากตรงจุดนี้มันก็ทำให้ต่อไปท่านก็พัฒนาการขึ้นมาเป็นเจ้าหญิงที่มีสติปัญญาเพราะว่าพอท่านจะต้องการอะไรหรือจะเอาอะไรท่านก็จะต้องศึกษาซะก่อนว่าสิ่งที่ท่านจะเอานั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปได้หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลหรือเปล่าพอเป็นอย่างนี้แล้ว โลกนี้มันก็จะดีขึ้นอะไรที่มันเคยเป็นความทุกข์เดือดร้อนอะไรที่มันเคยเป็นความยึดมั่นสำคัญผิดกันมันก็สามารถที่จะมาปรับเข้าหากันแล้วก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามได้ ตรงนี้ค่ะไอ้การปฏิบัติของเราเรารู้จัก ทุกอนิจจังทุกขังอนัตตาเรา ก็จะได้เออนะทุกอย่างทุกอย่างมันไม่มีตัวไม่มีตนไม่มีสาระแก่นสารเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปยึดว่าไอ้นี่จะต้องเป็นอย่างนี้อนันตการอ่าเราทำร้ายตัวเราเองแล้วเราต้องแก้ไขเราต้องอยู่กับปัจจุบันที่มันเป็นจริงถ้ามันจะเป็นอย่างนี้ก็ต้องรับมันอย่างนี้ แล้วค่อย มาไตร่ตรองเราจะเอาสติปัญญาเราแก้อย่างไรได้ รถมันติด ก็เราอยากเป็นคนไทยอ่ะเราอยู่ในเมืองไทยมันก็ต้องติดอย่างนี้แหละ วันนี้มันติดแค่นี้คนอื่นคนอื่นเขาก็ติดเหมือนเราเหมือนกันเหมือนคราวหนึ่งค่ะดิฉันเอ่อจะต้องไปพูดที่กรมสรรพากรเก้าโมงเช้า ทุกครั้งออกไปขนาดนั้นมันก็ไปถึงมีเวลาก่อนก่อนเก้าโมงเช้าเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าๆวันนั้นโอ๊ยอะไรมันติดกันเป็นผีบ้าผีบวมอย่างนี้ จนกระทั่งดิฉันไปถึงกรมสรรพากรเนี่ยเก้าโมงสิบนาทีตอนแรกก็ไม่สบายใจอย่างมากแต่พอไปถึงปรากฏว่ายังไม่มีใครมาที่กรมสรรพากรได้มีแต่ยามอยู่คนเดียวแล้วเขาก็บอกคุณหมอเก่งมากนะครับนี่เหาะมาหรือยังไงเพราะมันมีไฟไหม้แล้วเขาปิดถนนที่จะเข้าสรรพากรเราก็ไม่รู้ไงคะเออ ปรากฏว่าทาง เจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรทั้งคนที่จะมาฟังปรากฏว่าสายกันเป็นทิวแถวหมดเลยเพราะว่ามันถูก รถติดเพราะว่าไฟไหม้ เนี่ยค่ะจากตรงเนี้ยมันก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราได้คิดว่าเออถ้าเผื่อเราเคยทำอะไรแล้วมันเกิดติดขัดเราก็อย่า บ้า ว้าวุ่นไปคนเดียวคนอื่นคนอื่นเขาก็ติดเหมือนกันแล้วมันต้องมีเหตุสุดวิสัยอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่นั้นเวลาที่ดิฉันจะไปพูดที่ไหนดิฉันก็ช่างมันถ้าเผื่อรถมันจะติดแล้วมันจะไปไม่ทันหรือยังไงก็ช่างมันเหตุปัจจัยมันเป็นอย่างนี้เรากับไอ้คนที่จะไปพูดให้ฟังมันต้องมีเหตุกันมามันถึงเป็นอย่างนี้ดิฉันก็สบายนะคะสามารถที่จะหาหนังสือไปอ่านระหว่างที่ติดรถติดนั้นบางทีจบได้เป็นเรื่องๆเหมือนกันแต่ก่อนนั้นไม่ได้พอรถติดเข้าทำอะไรไม่ได้หมดเลย ประสาทแล้วก็คอยไปลุ้นว่าไอ้ไฟที่แดงอยู่เนี่ยเขียวสักทีสิมันก็ไม่เขียวหรือมันเขียวแล้วก็ไปไม่ได้จนกระทั่งมันกลายเป็นแดงอีกแดงหนึ่งมันก็ยังติดอยู่อย่างนั้นนะคะแล้วเราก็คลุ้มคลั่งบ้าเป็นไฟไหม้อยู่ในตัวของเราเนี่ยค่ะซึ่งถ้าเผื่อเรามามองตาทิพย์มองเห็นโอ้โหข้างในเซลล์ของเรานี่มันคงแหลกลานยิ่งกว่าสึนามิขึ้นมาอีก พอพอมันเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ขำสภาวะของตัวเองแต่ตอนก่อนนั้นขำไม่ออกนะคะใครมาพูดอย่างนี้นี่ฆ่าทิ้งซะเลยฉันไม่รู้และยังจะทำมาหัวเราะอีกเนี่ยค่ะเวลาที่ใจเรามันยึดผิดๆเนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นได้ห้าร้อยสี่พันอย่าง เพราะฉะนั้น ถ้าเผื่อเราเราเราพบว่าในตัวของเรามันมีอะไรที่มันผิดปกติไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเชื่อตามมันแล้วก็ตกหล่มอารมณ์ทำให้โคลนดูดเราตั้งแต่ตอนแรกก็ตกลงไปแค่เอ่อก้นกบมันก็ดูดเราจนถึงบั้นเอวดูดเราจนกระทั่งถึงหัวไหล่จนกระทั่งมิดจมูกเลยนะคะเราต้องพยายามที่จะเด้งตัวเราออกมาแล้วพอเด้งออกมาแล้วเราพบว่าปะโถเอ้ยคนอื่นเขาก็ทุกข์เดือดร้อนเหมือนเราอย่างนี้เหมือนกันไม่ใช่เราคนเดียว มันก็เริ่มที่จะเห็นอะไรได้กว้างขวางขึ้นดีขึ้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ะเพราะอะไรมันเกิดขึ้นกับเราปุ๊บเนี่ยเราก็จะวนพายเรือในอ่างเรื่องมันก็ค่อยๆหนักหนาสาหัสขึ้นเรื่อยๆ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 หรือบางทีเรื่องจริงๆเกิดขึ้นหนเดียว แต่ว่าพอเราคิด เป็นครั้งที่สองเราก็ทำมโนกรรมทุบท้องเราสองหนคิดร้อยครั้งเราก็ทุบท้องเราร้อยครั้งเรื่องจริงๆเกิดหนเดียวแต่เรา ไม่ฉลาดเลยเรามาทุบตัวเราแถมอีกเก้าสิบเก้าครั้งนะคะแล้วใครเดือดร้อนนะคะเราเดือดร้อนเนี่ยค่ะถ้าเราคิดตรงนี้เป็นเนี่ยเราถึงจะเข้าใจที่ทำไมครูบาอาจารย์ถึงบอกเรื่องแล้วไปแล้วให้มันแล้วไปแล้วอย่าไปจดจำเอาไว้ในสัญญาความจำแล้วก็มาทุบท้องตัวเองทุบท้องตัวเองและทุบท้องตัวเองไปเนี่ยมันไปคิดจริงจังเหมือนอย่างกับว่าเขามาทำเรา ร้อยครั้งจริงๆและใจของเราก็ขึ้นขี้สนิมเพราะเราไปเพ่งโทษเขาแต่เรื่องจริงๆหนเดียวหนเดียวจริงๆนะคะและไอ้ตัวคนทำก็ลืมไปแล้วเพราะเขาก็มีเรื่องอื่นเรื่องอื่นเรื่องอื่นต่อไปอีกแต่เราเนี่ยอุ้ยมาทุบท้องทุบท้องค่อนขอดตัวเองอยู่อีกร้อยครั้งแล้วก็ อาการหนักสาหัสจนกระทั่งโลหิตเป็นพิษขาดใจตายไปเลย เพราะฉะนั้น ตรงนี้ค่ะที่ที่เรามาปฏิบัติกันที่เรามาพิจารณาตัวเองกันก็เพื่อที่เราจะไม่ตกหล่มอารมณ์หรือความยึดมั่นสำคัญผิดแล้วก็ไปสร้างทุกข์สร้างโทษให้ตัวเองด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ท่านจึงว่าว่าอะไรเกิดขึ้นให้เราอยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันนาทีนี้มันเคลื่อนไปนาทีข้างหน้าแล้วก็ไปตามนาทีที่มันเคลื่อนไปเรื่อยๆเป็นปัจจุบันอย่าให้ตกรถด่วนเที่ยวสุดท้ายเป็นอันขาดนะคะเพราะตกเมื่อไหร่แล้วเนี่ยมันตกหล่มอารมณ์และมันตกหล่มอารมณ์มันไม่ใช่อยู่แค่นั้นเป็นต้นว่าเราปีนเราปีนหน้าผาเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเท้าเราสะดุดมันไม่ใช่ตกลงมาก้าวเดียวนะคะบางทีมันสะดุด เก่งมากตกลงไปถึงก้นเหวเลย แล้วแล้วแล้วมันจะกลับขึ้นไปใหม่เนี่ยโอ้โห มันภาระหนักหนาสาหัสแต่เวลาสะดุดเนี่ยกระพริบตายังไม่ทันสุดเลย ตุ่มเดียวลงไปถึงก้นเหวเลย มันไม่ได้สะดุดทีละขั้นอย่างที่เรา ก้าวขึ้นไปทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแต่ตอนสะดุดนี่มันร่วงกรูดลงมาไม่เป็นท่าเลย ใจของคนเราก็ปานนั้นนะคะเวลาที่จะสร้างคุณงามความดีเนี่ยอุ้ยมันทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นแต่พอเวลามันเผลอสติทีเดียวเท่านั้นนะอู้มันไม่รู้แล้วว่ามันไปถึงไหน เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วไม่ฝึกสติเอาไว้เนี่ยเราก็จะหาความปลอดภัยให้ตัวเองไม่ได้และพอเราทำทุกข์ทำโทษให้ตัวเองตอนแรกเราก็ยืนยันเสียงเขียวว่าไอ้คนนั้นไอ้สิ่งนั้นมันทำให้เราแต่พอเรามีเวลานั่งไตร่ตรองดีจริงๆเราจะพบว่าไม่ใช่ไอ้ตัวไหนใครอะ เราเราที่มันเผลอสตินี่แหละค่ะมัน คือเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองแล้วก็ทุบท้องตัวเองทำความเดือดร้อนให้ตัวเองได้อย่างสาหัสเหลือจะเชื่อ นี่พอมันเห็นความจริงตรงนี้แล้วสติมันจะคมไวขึ้นพอมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บที่มันจะไปอ่าไอ้คนโน้นมันจะมองเข้ามาก่อนว่าเอ๊ะหรือเราเอง พอตรงนี้มันเริ่มปลอดภัยแล้วค่ะธรรมะเริ่มมารักษาเรา เพราะพอมีอะไรเกิดขึ้นปุ๊บมันจะมาทบทวนตัวเองหรือเราเองนะคะหรือบางทีไม่แน่ใจให้ผลประโยชน์กับจำเลยขอโทษเถอะค่ะ ดิฉันคงจะเผลอไปทำอะไรไม่ถูกเข้าเพราะเราโทษตัวเราเองแล้วคู่กรณีเราเขาก็ดีประนีประนอมตอนแรกคล้ายๆกับว่าอืม ตายกันข้างหนึ่งทีเดียวเชียวแต่พอเราขอโทษเถอะค่ะอ่ะเขาก็ถอยไปได้ก้าวหนึ่งเหมือนกันและเรื่องที่จะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายก็กลายเป็นเรื่องที่ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็จบเรื่องไปได้ จึงได้ว่าใจของคนทุกคนนะคะของสิ่งมีชีวิตทุกสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันใฝ่สุขเกลียดทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น แต่ ด้วยความยึดมั่นสำคัญผิดมันไปคิดว่ามันมีศักดิ์ศรีมันมีตัวตนที่จะต้องปกป้องที่จะต้องทำให้ตูถูกอยู่ตลอดกาลมันจึงได้ฆ่าฟันกันทั้งทั้งที่เรื่องจริงๆมันก็ไม่มีเรื่องอะไรเลย แต่ถ้าเผื่อเราปฏิบัติเราพยายามที่จะเอาสติมาคอยรักษาเราเอาไว้เนี่ยรับรองมันก็ดีกันทั้งนั้นนะนะคะ จะมีคำถามอะไรไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็ไปปฏิบัติกันต่อค่ะประคองที่เรานั่งกันมาดีๆๆๆๆอย่างเงี้ยค่ะออกไปและคืนนี้อีกทั้งคืนอย่างน้อยกลับไปกรุงเทพก็จะได้มีความมั่นใจว่าอืมตุกปฏิบัติได้เนาะธรรมะไม่ใช่เรื่องยากเรื่องเย็นนะคะธรรมะอยู่ตรงเนี้ยอยู่ในใจเราเนี่ยค่ะ ค่ะก็ไปปฏิบัติกันเดี๋ยวจะได้ไป ทาราบำบัดหรือจะไปทำอะไรอะไรกันได้ เชิญค่ะ